อ๋อ คือที่ไปออกรายการแฉใช่ไหมคะ ก็ จะพูดว่าไงอะในรายการเราก็เหมือนมีความรู้สึกว่า เฮ้ยแบบไม่อยากจะพูดเรื่องแต่งแล้วอะนะตอนเนี้ยพอรู้สึกว่าทำไมมันเหมือนได้ใช้ชีวิตด้วยกันมาเยอะจังเลยอะแบบผ่านเรื่องราวผ่านอุปสรรคทั้งทุกข์ทั้งสุขทั้งแก้ปัญหาร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยมันแบบสุดๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็เรื่องพิธีรีตองก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งค่ะแต่ว่านะตอนเนี้ยถ้าถามปัจจุบันอะ คือเหนื่อยมาก
กับธุรกิจ
<laughs> มันเหนื่อยหลายๆอย่างจนแบบไม่มีแรงจะคิดเรื่องอื่น คือขอแบบขอเซตทุกอย่างให้เรียบร้อย แล้วก็ส่งน้องถึงนะถึงฝั่งฝันแล้ว แล้วก็ฟรีนบิวตี้ขอให้แบบว่ายืนได้อีกนิดนึง ใช่ เรื่องอื่นค่อยว่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าพี่แอมปุ๊บปั๊บขอเราแต่งงานแบบไม่ได้บอก
ก็คงไม่กล้าปฏิเสธ
ก็สวยตลอดแฟนคลับอะเนาะ
ทุกคนพูดชงพูดแบบโอ้โห ก็ให้เป็นเรื่องของอนาคต เฮ้ยดาราปะ <laughs> ดาราเนาะ ดาราเอาเหรอเป็นดาราโอเค